โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม BrownDust 2 นะครับ ก็ จะขอมาแชร์ทีมนะครับสำหรับตี Field Hunter รอบ เดือนกุมภาพันธ์นะครับ กลางเดือน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้นะครับ โดยคอนเซปต์ของทีมนะครับ ก็ เน้นเล่นง่ายนะครับ ไม่ต้องขยับเยอะ นะครับ นี่คือคอนเซปต์เนาะแล้วก็ มีประสิทธิภาพในระดับหนึ่งนะครับ โอเค เป็นนี้เป็นทีมระดับmid End นะครับ ก็คือ ยังไม่ถึงระดับ N นะครับ แต่ก็ใกล้ๆแล้ว นะครับ ของยังขาดอีกเยอะนะครับ ก็ เพิ่งจะมี3ดาวพอประมาณนะครับ แต่ก็ ยังไม่พอสำหรับ2ทีมนะครับ ก็ยังไม่ถือว่า N นะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถจัด option ได้นะครับ ทรัพยากรยังไม่พอนะครับ อ่ะเราก็สลับ2ตัวนี้นะครับ แค่นี้เองนะ แล้วก็ตีเลยนะครับ เพราะว่า ลองมาแล้วว่าแบบนี้ได้ damage มากกว่านะครับ อ่ะทีนี้นะครับ จังหวะเนี้ย ไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะ ตีแล้วทำให้ช่องอ่ะมันปิดไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเรายอมสละ1ตัวนะครับ เราจะได้ turn เพิ่ม นะครับ อีก1 turn เนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะวางตัวละครเพื่อที่จะ มีการเสียสละนะครับ เกิดขึ้นนะ อันเนี้ยมันก็ make sense เห็นไหมครับว่าอันเนี้ยมันบวก damage ธาตุลมถูกปะ เราก็เอามันขึ้นมาก่อนแค่ตัวนี้เองง่ายๆนะครับ เราก็ไว้ตัวนี้เพราะว่าอะไร เห็นไหมตีได้มากขึ้นนะครับ ช่องมากขึ้น อ่ะทีนี้ดู skill เห็นไหมว่ามันจะ KO ไปเลย1ตัวมันปิดช่องนะครับ มันยืนไม่ได้มันก็จะ KO ไปเลย นะครับ แล้วก็ ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ skill น้อยกว่านะครับ เพื่อเอา chain นะครับ ก็คือ boost damage ถ้า chain น้อยก็ boost damage ให้เท่ากับมีหลาย chain นะครับ พอมาถึง turn นี้เราก็ขยับแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวนะครับ เราก็ไม่ให้เขาตีนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยจริงๆ คือถ้าเราดูตามเนี้ยมันจะฆ่าเราแหละถูกป่ะแต่ว่าจริง ๆ มันจะเข้าเงื่อนไข นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะได้เนี่ยบวก damage มาอีกนะครับ เดี๋ยวบอสมันจะ buff ให้เรานะครับ เราสละตัวหนึ่งเพื่อเข้าเงื่อนไข นะครับ อ่ะทีนี้เราก็ทำแบบนี้อะไรอันนี้ได้3ช่องนะครับ อันนี้ก็ตีโดน weak นะครับ เห็นไหมถ้าไว้อย่างนี้มันจะตีไม่โดน weak นะครับ เห็นปะอ่ะเราก็ทำแบบนี้แทน นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อเอา buff นะครับ เนี่ยเล่นง่ายไหมขยับอย่างน้อยนะครับ น้อยมาก ทีนี้นะครับ เราก็มาดูชุด skill นะครับ มันจะเป็น feel บังคับ อันนี้ง่ายมากจำง่ายเห็นไหม เราแค่ขยับเพื่อที่จะให้มันได้ skill ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแค่นั้นเอง นะครับ แล้วนี้ก็เปลี่ยนเป็น buff จบ turn ตีนะครับ ขยับน้อยนะครับ น้อยมากไม่ต้องจัดวุ่นวายนะครับ
受けてごらん。
เรียบร้อยได้ประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงถึงจะ take damage ได้แบบเป็นพันๆล้านเหมือนที่คนอื่นเขาทำกัน แต่ของไม่พร้อมจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ อันนี้ก็เล่นง่ายเลยเห็นไหม เอาตัวเนี้ย force นะครับ ยิงเป็น target ไว้ก่อน มันจะทำให้ตัวเนี้ย ที่เป็น damage ธาตุลมตีธาตุน้ำได้สูงนะครับ ทะลุเข้าไปตีจุด weak ได้ นะครับแล้วเราก็เอาตัวเนี้ยมาสังเวยนะครับ แค่นั้นเอง step เหมือนกันเดะนะครับ concept วิธีนะครับเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับ คอยเลี้ยง buff นะครับไอตัว ออร่านะครับ มันจะเพิ่มออร่าให้เนาะ เป็นตัวเพิ่ม damage นะครับ อันนี้ boost damage ตัว critical นะ ปึ๊บ อันนี้ก็เล่นง่ายนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้เราก็เลื่อนมาเห็นไหม ปึ๊บนะครับ ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ผมชอบ ตัวนี้นะ ผมลองแล้วว่าอันเนี้ยได้ damage เยอะสุดนะครับ ในการ take action แบบนี้ ก็คือปั่น3นะครับ มันก็จะโดนช่องนี้กับช่องข้างๆนะครับ เนี่ยมันได้ damage ดีที่สุดสำหรับ เซตที่ผมมีนะ ต้องใช้คำนี้ นะครับ ถ้าบางคนอัพ skin อัพ skin แล้วกัน จริงเขาเรียก costume เนาะถ้าอัพ costume มาก็ แล้วแต่เลือกนะครับ พอดีไม่ได้อัพนะ ก็เลย แบบเมื่อกี้เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอ่ะพอเราจบ turn เมื่อกี้หลังจากช่องมันหายอ่ะ บอสมันจะใส่บล็อกช่องอีกรอบหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกครับ เอาตัวมาสังเวยเพื่อแลกกับ turn พิเศษ1 turn และบอสมันจะ buff ให้เรา นะครับ อ่ะเราก็จัดแบบนี้นะครับ เนี่ย พอตำแหน่งนี้ปุ๊บเอามาหยอดเห็นไหม ง่ายนะครับ นี่แล้วก็เรียงลำดับการ buff นะครับ เจ๊จริงๆ ถ้าใครอัพตัวนี้เห็นไหมของผมไม่ได้อัพไง มันแค่ 875 จริงๆ มันไม่แรงเท่าไหร่นะครับ มันไม่แรงอะเอาจริงๆ มันไม่แรงนะครับ ผมก็เลยเน้นเป็น buff chain ให้ แล้วก็ให้ตัวนี้ทำ damage ไปนะครับ
天罰。
เห็นไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะ buff เรานะครับ แล้วเราก็จะได้ turn พิเศษมา เติมออร่านะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะ เนี่ยจะ เพิ่ม damage ให้เราเองนะครับ
や
ก็ถ้าใครมีทีมเนี้ยครับ เอาทีมเนี้ยเล่นนะครับ ถ้ามีนะ ไม่ต้องไปเล่นทีมเวทก่อนนะครับ เอาทีมนี้ขึ้นเป็นทีมหนึ่งเลยนะ take damage ได้บันเทิงสุดๆ บอกเลยนะครับ เนี่ยถ้าเป็นทีมนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลย เพราะอะไร เพราะนี้มันล็อกเป้าไง เซนิตมันล็อกเป้าให้แล้ว
行こう、シャークスピア。
โอเค เรียบร้อยนะครับ damage น้อยกว่าเดิมอีก <laughs> เพียงขำ ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ครับ 500M บวกแน่นอนนะ <coughs> ก็จริงๆ ถ้า ID ไม่โตขนาดเนี้ย damage ที่ take ได้ไม่ต่ำกว่า 350 ครับ ขอแค่มีตัวละครครบก็คิดว่าไม่ต่ำกว่า 350อะ
今日のために準備した。
ถ้าไม่ได้ใส่ของมั่วซั่วจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวละครก็ ไอ้พวกนี้ไม่ได้ทำ damage ไม่ต้องดูหรอกนะครับให้ดูว่ามัน
こんにちは。私のきらめ今日のために準備したの。
ปลด skill ไปถึงขั้นไหนเนาะ เนี่ย costume
みんなのために歌いますね。
ได้อัปเกรดไปถึงไหน นะครับ potential upgrade นะครับ ส่วนของสวมใส่ไม่ต้องดูหรอกมั้ง
ステージ
เพราะว่ามันไม่ได้โดน take damage ด้วยซ้ำ
素材に使えるかな。
นะครับ ก็ดูแค่ costume นะ
ET
ตัวไหนที่เป็นสาย
分析を開始して。
sup อ่ะ อันนี้ใช้แค่ costume เดียวนะครับ
そんな目で見ないでください。
อันนี้ก็อัพเต็มนะ ก็ไม่ได้ทำ damage หรอก
湿度が高いのは気になるけど、
ที่สำคัญคือ costume ชุดนี้นะครับ
シェラの大切な気持ちだから
แล้วก็ ถ้าจะได้ให้ออก skill ก็ต้องอัพ
私の前に立たないでください。
บวก3แล้วก็มันจะสามารถออก skill ได้ด้วย cost 1นะครับ นะถ้าไม่ได้อัพมันจะออก skill ด้วย cost 1ไม่ได้นะครับ
あらまあ、手が滑ってもうたな。
อ่ะตัวนี้เป็นตัว take damage นะยังอัพไม่เต็มปลดอันเดียวนะครับ
キュウリの狐みたいやで。なんやさい。あらまあ、手が滑ってもうたな。
แล้วก็ อันนี้ตัวนี้อัพเต็มนะครับ มีอีกตัวหนึ่งยังอัพไม่เต็มนะ damage ที่ได้ประมาณ 400 กว่านะครับเนี่ย
あら、おいしそうなスーキやね。
ไม่ได้อัพชุด costume ของตัวนี้นะครับ อ๋อลืมให้ดูอาวุธ
歌でも一つ。
อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้บวกแค่1เองนะครับแต่ว่าปลด potential เต็ม
私のダンスと歌が皆様の小さな癒しになります。
awake แล้ว
黄金の砂の海、
อันนี้ก็อัพเต็มเหมือนกันนะครับ
アランをご存知ですか？
อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ปลด2 skill นี้นะ ก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งปลดเต็มเหมือนกันนะครับอันเนี้ย
うずうずしてきました。
ก็
とはまだかな。
ได้400ครับ ถ้าประมาณนี้นะ สภาพ ของตัวนั้นห่วยกว่าตัวนี้เยอะครับ ได้400โดยประมาณ
レピ、女王様になったらこの子はぬいぐるみじゃなくて
ดูอันนี้ปลดเต็มนะครับ
グルキー。触ってみる？レピだってわかるもん。大人だから。
เต็มนะเนปปี้ แล้วก็
みんなで頑張りましょう。
อันนี้เป็นตัวสำคัญครับปลดไปเถอะเพราะใช้บ่อยนะ
みんなで頑張りましょう。
อันนี้เต็มนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ไม่ได้อัพนะ
ルイジャ、
เห็นปะ
俺を見守っていてくれ。
ถ้าอัพแล้วก็จะใช้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ได้อัพ
戦うのは得意じゃないけど。
เห็นไหมยังไม่ได้อัพ ถ้าอัพแล้วก็จะใช้เหมือนกัน นะครับ ก็เลยหันมาใช้ skill นี้ที่ได้
どいてくれ。傷つきたくはないんだ。
chain มากกว่านะครับ แล้วก็ ไอตัวไพเมนอะไรพวกนี้ยังไม่ได้อัพเลยเนี่ยช่องเนี้ยยังปลดไม่ครบเลย
僕が混ざってもいいのかな。
นะครับ แล้วก็
たまには武力行使も必要だね。始めましょ
อันนี้ปลดนะครับ ปลดถึงนี่เลยนะ เอาไว้ตีมังกร แล้วก็
う。
เซนิต
仲間はこの手で守る。好き勝手にはさせない。
ก็อัพเต็มนะครับเพราะว่าใช้ได้หลายสถานการณ์ นะครับ อัพไว้ไม่เสียหายนะครับ
さて、チャンスは。
ของ อ๋อลืมให้ดู
準備はできました。
อันนี้ต้องใส่กันเวทนิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวยืนละตายนะครับ สุดท้ายนะฮะ
わし、感情ないからな。
นี่นางเอกของเราวันนี้นะครับ
ナイフはわし、感情ないからな。
เต็มอยู่แล้วนะครับ บัวบ้าอะไรนะครับ เชนตัวเองตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วก็ damage ใช้ได้นะครับ ประมาณนี้